มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีธนูไพ่ใบแรกที่จับได้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ใบที่สองท้าวเวสสุวรรณใบที่สามวัดเล่งเน่ยยี่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับไปทำบุญที่ไหนกันมาบ้างไหนพิมพ์มาบอกสิแหมบางคนเขาก็รอไพ่รัตนะนะว่าสัปดาห์นี้นะฮะเดือนนี้นะฮะใครเข้ามาดูว่าจะไปทำบุญที่ไหนคุณผู้ชมครับ ผมขอ ฝากอะไรเกี่ยวกับชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าชาวราศีธนูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะติดขัดเรื่องเงิน มันเหมือนกับว่าเดือนนี้จะได้เงินแล้วหรืออีก 2-3 เดือนที่ผ่านมาเงินมันจะได้มันก็ไม่ได้ ชาวราศีธนูครับฟังให้ดีครับครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีใครเคยนะครับนึกออกไหมฮะมีส่วนร่วมในการทำอัตวิบากกรรมหรือว่าเคยทำแท้งพาคนไปทำแท้งหรือตัวเองเนี่ยเคยทำแท้งมาก่อน มันจะติดขัดเรื่องการเงินการทองตลอดเลยคุณผู้ชมนึกออกไหมมันเหมือนว่ามันจะได้เงินและอีก 4-5 เดือนเนี่ย 2-3 เดือนอะไรที่เคยผ่านมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยตรงเนี้ยติดขัดแล้วที่ผมก่อนที่เราจะเข้าถึงไพ่ใบแรกเนี่ยผมอยากบอกเพื่อนสมาชิกชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมใส่บาตรนิดนึงนะครับหรือถวายภัตตาหารไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรตอนเช้าหรืออาหารเพลนะครับทำให้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวล็อกต่างๆนะครับที่มันถูกพันธนาการไว้กับชาวราศีธนูเนี่ยจะถูกปลดออกทั้งหมด ย้ำกันอีกครั้งนะครับชาวราศีธนูเพราะว่าผมดูดวงชาวราศีธนูหลายท่านเลยแล้วทุกท่านเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้แล้วจะคล้ายกันว่ามันเหมือนกับว่าเราเคยพาใครไป ทำแท้งนะฮะหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำแท้งครั้งนี้จริงๆผมไม่อยากคุยเรื่องนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วครับมันจะได้สะดวกโยธินหายใจจะได้ทั่วท้องแล้วที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับการทำบุญนะฮะหรือการใส่บาตรเกี่ยวกับอาหารเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมอุทิศบุญนะครับให้กับสิ่งที่คุณผู้ชมได้ทำมาหรือเคยพาใครไปทำแท้งหรือทำแท้งด้วยตัวเองเอานิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเตือนกันบอกกันนะครับรักกันก็ต้องพูดชาวราศีธนูอย่าลืมนะครับทุกอย่างจะได้ราบรื่นนะครับแล้วสะดวกโยธินครับ เรามาดูไพ่ใบแรกกันเลยครับคุณผู้ชมครับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี คุณผู้ชมครับในระหว่างเดือนตุลานี้แหละครับที่เราได้ฟังคลิปกันอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมมันมีความหมายของไพ่เนี่ยซับซ้อนและความหมายของดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยซับซ้อนมากนะฮะคุณผู้ชมฉะนั้นให้ผ่านพ้นจากวันที่2ตุลาก่อนมหาอุดจะเป็นคุณฉะนั้นการสวดมนต์เจริญภาวนาครั้งนี้จะส่งเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีและลัคนาธนูคุณผู้ชมอย่าได้พลาดนะครับครั้งนี้สวดชินบัญชรซะหน่อยใครยังไม่เคยสวดสวดเลยนะครับคุณผู้ชมให้เกิดพลังงานดีๆขึ้นในบ้านของคุณหรือถ้าคุณผู้ชมไม่สวดตอนเช้าเนี่ยฟังคลิปผมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลางวันตอนเย็นหรือก่อนนอนก็ตามเปิดฟังนะครับบทสวดพระคาถานะฮะสมเด็จพระพุทธจารย์โตสักครั้งหนึ่งมีโอกาสไปสักการะบูชาองค์สมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังวัดอินหรือวัดใหม่ทองเสนวัดใดก็ได้นะครับหรือสถานที่ใดก็ได้อย่างเช่นแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะอยู่จังหวัดนนท์วัดใกล้บ้านของผมเนี่ยพอเข้าไปก็จะเห็นรูปปั้นของสมเด็จพุทธจันโตบางคนเขาบอกแหมเสียอิจฉาคนกรุงเทพจังแหมฉันไม่ได้ไหว้พระตามไพ่รัตนะเลยไม่ต้องอิจฉาครับคุณผู้ชมแถววัดแถวบ้านคุณผู้ชมก็ได้ไปทำบุญนะฮะแล้วไปสวดพระคาถาชินบัญชรกลับดวงชะตาสักนิดหนึ่ง เดือนนี้นะฮะคุณผู้ชมเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกันยาเนี่ยชาวราศีธนูนี่อืดนะฮะ เรื่องการเงินการทองเนี่ยผมบอกเลยโคตรอืดเลยนะแต่ไพ่วัดเล่งเน่ยยี่มาแล้วเดี๋ยวคุยเรื่องสมเด็จโตก่อนคุณผู้ชมติดขัดตรงไหนมีปัญหาตรงไหนนะครับคุณผู้ชมพยายามไปวัดใหม่ทองเสนให้ได้ไปสวดพระคาถาชินบัญชรต่อหน้าสมเด็จพุทธจันโตผมเพิ่งไปมาเลยคุณผู้ชมอนุโมทนาบุญร่วมกันไปทำบุญที่วัดใหม่ทองเสนมาครั้งนี้คุณผู้ชมรับบุญนี้ไปเลยนะใครติดขัดตรงไหนใครลำบากใครอะไรตรงไหนนะจะได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนี้ได้แต่ถ้าใครสะดวกเดินทางนะฮะจะไปวัดอินวัดบางขุนพรหมหรือแม้แต่กระทั่งวัดระฆังก็ไปได้เพราะว่าแม่ๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายท่านบอกแหมอาจารย์ไปวัดใหม่ทองเสนอย่างเดียวเลย ไปกราบสมเด็จโตต้องกราบวัดระฆังนะผมทราบดีอยู่แล้วครับไปได้ครับไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าผมคำนึงเรื่องที่จอดรถผมกลัวว่าเวลาไปแล้วเนี่ยไม่มีที่จอดรถแล้วหลายท่านโทรมาบ่น แหมอาจารย์บอกให้ไปที่จอดรถไม่มีเลยนะฉันหาที่จอดรถยากเหลือเกิน คุณผู้ชมถ้าไปวัดใหม่ทองเสนเนี่ยที่จอดรถเขาเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะวัดนี้นะฮะมาด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่องค์สมเด็จพุทธจันโตเนี่ยท่านได้อุทิศนะฮะซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้และน้อมบุญนี้ให้กับบิดามารดาของท่านฉะนั้นคุณผู้ชมไปวัดนี้ท่านบอกเป็นในอยู่แล้วว่าทำบุญที่วัดนี้อุทิศบุญให้ญาติผู้ล่วงลับบิดามารดาและบุญตรงนี้จะส่งผลถึงชาวราศีธนูมันติดขัดจริงๆนะครับแต่ว่าพ้นวันที่2แล้วทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางครับ ไพ่ใบที่2ท้าวเวสสุวรรณ หลายท่านนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามใดก็ตามที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่วันนี้ใครอยู่ต่างจังหวัดไปสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมนำน้ำอ้อยไปนะฮะฟังให้ดีนะครับครั้งนี้นำน้ำอ้อยไปถวายท้าวเวสสุวรรณซะหน่อยขอให้มีการเงินการงานราบรื่นนะครับเวลาพูดจาปราศัยกับใครเนี่ยก็ขอให้คนฟังคำพูดเราและเชื่อถือในคำพูดเราเหมือนที่ผมบอกนะครับตั้งแต่หัวม้วนตอนแรกเลยว่าชาวราศีธนูเนี่ยค่อนข้างอืดนิดหนึ่งแต่พอข้ามนะครับพ้นวันที่2ตุลาทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่ขึ้นแล้วนี่คือหัวใจสำคัญไพ่รัตนะเหมือนเรือธงของชาวราศีธนูและถ้าใครนะครับมีโอกาสเดินทางไปสักการะบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณที่วัดสุทัศน์คุณผู้ชมฟังให้ดีครั้งนี้คุณผู้ชมเอาน้ำมนต์เนี่ยนะฮะที่วัดสุทัศน์มาประพรมบ้านเรือนนะครับรอบแรกตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระประธานเหล่าเทพเทวาและท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ในวัดสุทัศน์นี้จงปลุกเสกน้ำมนต์นี้ให้ข้าพเจ้าได้เอาไว้ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกจากบ้านของข้าพเจ้าคุณผู้ชมพรมให้รอบบ้านผมจะเน้นเรื่องน้ำมนต์เลยเพราะว่าคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไพ่รัตนะไม่เคยชวนคุณผู้ชมไปทำพิธีอ้าวมาเดี๋ยววันนี้จะทำพิธีนะเดี๋ยววันนี้จะนู่นนี่นั่นนะไม่มีครับแม้แต่กระทั่งบอกเพื่อนสมาชิกว่าจะมาดูดวงกับไพ่รัตนะผมยังบอกเลยว่าไม่ต้องมาให้ทำตามคลิปผมนะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแต่อย่าลืมนะครับเหนือสิ่งอื่นใดบทสวดมนต์เนี่ยสำคัญที่สุดเขาบอกว่าบางคนนั่งสมาธิไม่สะดวกโยธินเลยครั้งนี้คุณผู้ชมใช้การสวดมนต์ตามกำลังวันนี่แหละวันจันทร์กี่จบอังคารกี่จบพุธกี่จบมีโอกาสสักการะสมเด็จพุทธจันโตสักนิดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณคุณผู้ชมสังเกตไหมล่ะครับว่าก่อนที่เราจะเข้าพระคาถาชินบัญชรเนี่ยเวลาเริ่มต้นเนี่ยนะโมสามจบเนี่ยบทต่อไปคือบทท้าวเวสสุวรรณนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมสวดเลยในขณะที่ผมลงเสียงนี้ผมรู้สึกมีอาการขนลุกขึ้นมาแล้วชาวราศีธนูนะครับเดี๋ยวจะมีแจ็คพอตใหญ่หลังวันที่2นี้หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้โหมันอืดไปหมดนะมันอึนมันงงมันช้ามันเฉื่อยไปหมดนะครับเงินทองก็ไม่ค่อยสะดวกเลยหลังวันที่2นี้นะครับมหาอุดเป็นคุณคุณผู้ชมไปกราบนะครับไปสวดพระคาถาชินบัญชรไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเสริมบารมีให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง หนักจะได้กลายเป็นเบาเบาจะได้แปลเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองไพ่ใบที่3วัดเล่งเน่ยยี่คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมฟังให้ดีเอาที่อยู่ต่างจังหวัดก่อนใครอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้ไม่เคยไหว้ศาลเจ้าจีนเลยชาวราศีธนูครับมีโอกาสนะครับเข้าไปศาลเจ้าจีนสักนิดหนึ่งไปขอพรเหล่าองค์เทพสักนิดหนึ่งขอให้การค้าเจริญรุ่งเรืองขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดมีเงินมีทองไหลมาเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชมไปขอแบบนี้ครั้งนี้ทำให้ได้แต่อย่าลืมนะครับอย่าไปส่งผมย้ำทุกคลิปเลยชาวราศีธนูงานใหญ่รอท่านอยู่ โครงการใหญ่ๆรอท่านอยู่ใครตกงานนะครับหลังวันที่2ตุลาลองเขียนใบสมัครดูซิใครอยากย้ายงานหลังวันที่2ตุลาลองเขียนใบสมัครดูซิข่าวดีกำลังจะมานะครับแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงผมแนะนำไปสักการะบูชาวัดเล่งเน่ยยี่สักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับการไหว้องค์เทพในตำแหน่งสำคัญเนี่ยไหว้ที่วัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยขาก้าวแรกเนี่ยคุณผู้ชมก้าวเข้าไปเนี่ย ความหมายนะครับและสิ่งดีๆต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าสัวผู้ประกอบการหรือพ่อค้าเวลาเขาจะไปขอเงินเขาจะคุยกันนะเฮ้ยไปไหว้ที่ไหนเราเฮงว่าไปไหว้ที่ไหนแล้วปังว่าไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมใครติดขัดครั้งนี้ไปไหว้ให้ได้แล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมทำบุญห้องยาแต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำศาลเจ้าจีนใกล้บ้านของคุณผู้ชมเกิดมาเนี่ยตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยไปไหว้ศาลเจ้าจีนเลยครั้งนี้ไปไหว้ซะหน่อยปรับดวงชะตาซะหน่อยเอาให้มันเข้าที่เอาให้มันเข้าทางแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟัง ครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกนั่งสมาธิโอ้โห ใบที่2ถวายข้าวสารใบที่3ทำบุญโลงศพก่อนที่เราจะเปิดไพ่แห่งการทำบุญที่ผมจะลงเสียงนะแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยนะใครอยู่ต่างจังหวัดไปศาลเจ้าจีนนะซื้อข้าวสารหรือเอาข้าวสารเนี่ยจากบ้านนะตักไปสักถุงหนึ่งไปถวายศาลเจ้าจีนไปให้หน่อยเพราะเขาจะมีประเพณีเทกระจาดนะครับเอาข้าวสารเนี่ยไปช่วยเหลือคนยากไร้คุณผู้ชมไปทำนะได้บุญมากนะเรากลับมาที่ไพ่ใบแรกก่อนครับคุณผู้ชมครับปฏิบัติสมาธิครั้งนี้ใครยังไม่เคยนั่งสมาธิชาวราศีธนูฟังผมนิดหนึ่ง คุณผู้ชมอยู่กับลมหายใจนะครับให้รู้ลมว่าครั้งนี้ลมเข้าให้นึกในใจว่าพุทธพอลมออกให้นึกว่าโธ คุณผู้ชมทำอย่างเงี้ยเอาแค่วันละ1 นาทีพอตื่นมาตอนเช้านะครับอย่าเพิ่งลุกนะฮะอย่าเพิ่งเดินเข้าห้องน้ำนั่งอยู่บนเตียงก่อนแล้วเอาขาเนี่ยหย่อนลงมาหายใจเข้านึกพุทธหายใจออกนึกโธทำแบบนี้3 ครั้งแล้วลุกไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะครับถ่ายหนักถ่ายเบาให้เรียบร้อยไปทำงานเปิดประตูบ้านนะครับก่อนที่จะออกไปทำงานแล้วตั้งใจพูดว่าบ้านหลังนี้ขอให้นำเงินนำทองนำโชคนำลาภวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆข้าพเจ้าปฏิบัติสมาธินี้ขออุทิศบุญให้กับเหล่าเทพเทวาทั้งหลายญาติผู้ล่วงลับทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันชีวิตมันเปลี่ยนครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมฮะชีวิตมันเปลี่ยนลองทำดูลองฝืนหัวใจเราดูบางทีบอกอาจารย์แหมฉันขี้เกียจจังฉันไม่อยากทำเลยลองฝืนหัวใจดูสักครั้งครับใบที่2ถวายข้าวสารโอ้โหคุณผู้ชมไพ่ถวายข้าวสารนะครับเป็นไพ่แห่งความร่ำรวยนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับไพ่ใบนี้นะครับคุณผู้ชมใครไม่มีสตุ้งสตางค์คุณผู้ชมฟังให้ผมฟังให้ดีนะ คุณผู้ชมตัก ข้าวสารเนี่ยที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยสมมุติวันนี้คุณผู้ชมเริ่มสวดพระคาถาชินบัญชรคุณผู้ชมฟังให้ดีนะคุณผู้ชมเอาช้อนเนี่ยฮะช้อนแกงเนี่ยแหละครับนึกออกไหมฮะช้อนกินข้าวเราเนี่ยนะพอคุณผู้ชมสวดมนต์ตามกำลังวันเสร็จเดินเข้าไปในครัวผมให้เคล็ดลับเลยนะ คุณผู้ชมเปิดหม้อข้าวนิดนึงแล้วเอาช้อนเนี่ยเวลาสวดมนต์เสร็จนะอุทิศบุญเสร็จเอาช้อนเนี่ยตักข้าวสารนะครับในถังข้าว นะครับเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมใส่ถุงไว้ปึ้ง พอพรุ่งนี้คุณผู้ชมสวดมนต์อีก คุณผู้ชมเอาช้อนเนี่ยตักในถังข้าวแล้วใส่ไว้ คุณผู้ชมชาวราศีธนูทำแบบนี้สัก7วัน ฟังให้ดีนะครับสวดมนต์เสร็จอุทิศบุญเรียบร้อยแล้วลงเข้าไปดูในครัวซิเปิดดูข้าวสารเราตักวันละช้อนสวดเสร็จตัก1ช้อนสวดเสร็จตัก1ช้อนพอถึงเวลาวันเสาร์อาทิตย์หรือเราไปวัดเนี่ยให้นำข้าวสารเนี่ยไปถวายพระที่วัดใกล้บ้านหรือจะเป็นโรงเจนะครับศาลเจ้าจีนต่างๆแต่ถ้าใครมีกำลังจะทำแบบนี้ด้วยและซื้อข้าวสารไปถวายด้วยตรงนี้ก็อานิสงส์แรงผมบอกเพียงเท่านี้ทำบุญข้าวสารคุณผู้ชมลองทำดูแล้วเดือนนี้ลองดูครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเริ่มต้น เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูแล้วใบสุดท้ายทำบุญโลงศพคุณผู้ชมครั้งนี้ผมชวนคุณผู้ชมเสียสตุ้งสตังค์สักนิดหนึ่งนะฮะเวลาคุณผู้ชมไถฟีดนะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ ไพ่โลงศพนะเวลาคุณผู้ชมไถฟีดนะหรือมีโอกาสไปทำบุญโลงศพตามวัดวาต่างๆครั้งนี้คุณผู้ชมบริจาคเท่าอายุนะ อย่าขาดอย่าเกินสมมติ40ทำ40 50ทำ50 60ทำ60 70ทำ70 80ทำ80คุณผู้ชมทำเท่าอายุนะและทำแค่ครั้งเดียวพอคุณผู้ชมทำเสร็จเรียบร้อยโอนตังนะฮะไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือไปทำที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการทำบุญโลงศพนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติขอให้ท่านจงให้อภัยแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าขอความราบรื่นในชีวิตจงบังเกิด คุณผู้ชมให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว ฟังให้ดีนะครับ ข้าวสารเนี่ยเราทำโอเคตามที่ผมบอกพอเสร็จเรียบร้อยทำบุญลงศพทำครั้งเดียวให้ทำเท่าอายุแต่หลังจากทำเท่าอายุแล้วสมมุติว่าอีก 3-4 วันทำอีกเห็นเลื่อนมาเจอก็ทำ5 บาท 6 บาทพอไม่ต้องไปทำเยอะแต่ครั้งนี้ชาวราศีธนูนะครับเพราะว่าดวงมหาอุดอาจจะมีนะฮะอะไรที่มันช้าๆติดสปีดให้มันหน่อยไปทำบุญลงศพทำบุญข้าวสารนั่งสมาธิเขาเรียกว่าติดสปีดให้ตัวเองหน่อยไม่งั้นมันช้าไปหมดมันเคลื่อนไปหมดทำเพียงเท่านี้แต่จงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จงทำด้วยความเบิกบาน ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีธนูที่เป็นที่รักทุกท่านผมอยากให้ชาวราศีธนูพิมพ์คำว่าราศีธนูให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับ